เนี่ยมันเหยียบเกลือกูด้วยนี่
ซามูเอล where are you? มึงปิดไฟเหรอ
เออกูปิด
แคทเธอรีนซามูเอล
จะร้อนมันมาเป่า
can you hear me?
อย่างไรอะ
เสียงอะไรปะ
ไม่รู้กูไปมั่วๆที่เทียนแล้วมันทำอะไรกูไม่รู้ เฮ้ยมันแห่ใส่กู
ใช่เหรอ
มึงก็มาเป่าเทียนดิวะไอ้สัตว์ มันแห่ใส่กูเมื่อกี้ เฮ้ยอีกแล้วไอ้สัตว์ สามรอบนะ
เดินไปไหน
อยากเล่นอะไรเหี้ย
ทำไม
แม่งไอ้คนน่ากลัวกว่าผีอีกไอ้สัตว์